นายวีวัฒน์แก้วมงคล กตตร ตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรี และที่ปรึกษากตตร สภ.วิหารแดง พร้อมด้วยพันตำรวจเอกยุทธนาจรขุน รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรี พันตำรวจโทบุญชัยคงเจริญ รองผู้กำกับการป้องกันและปราบปราม และตำรวจจิตอาสาสภ.วิหารแดง จิตอาสาในครั้งนี้มีนักเรียนจิตอาสา มิสเตอร์เจรามี่ โรงเรียนเออร์ซูราเฟน คามาลิกคอลเลจ รัฐเวสเทิร์นออสเตรเลีย ประเทศออสเตรเลีย ได้ร่วมกิจกรรมจิตอาสาช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง ช่วยเหลือตนเองไม่ได้จำนวนหกรายในพื้นที่อำเภอวิหารแดง จากนั้นได้ถามความรู้สึกของนักเรียนจากประเทศออสเตรเลีย ที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมในการทำจิตอาสามอบถุงยังชีพให้กับผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่อำเภอวิหารแดง ร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรี และตำรวจภูธรอำเภอวิหารแดงอีกด้วย